สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำขนมอินทนิลประยุกต์กันนะคะ ส่วนผสมของตัวขนมจะมีดังนี้ค่ะ ส่วนผสมของแป้งดอกอัญชันนะคะ ก็จะมีแป้งมัน หกสิบ กรัม น้ำอัญชัน สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร น้ำตาลทราย ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ส่วนตัวแป้งใบเตยนะคะ ก็จะมีแป้งมัน หกสิบ กรัม น้ำใบเตย สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร น้ำตาลทราย ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ตัวน้ำกะทินะคะ ก็จะมีส่วนผสมคือกะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำเปล่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ใบเตยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมของน้ำกะทิ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่แป้งมันที่เราเตรียมไว้ลงในกระทะค่ะ ตามด้วยน้ำอัญชันนะคะ ที่เราเตรียมไว้เช่นกัน จากนั้นคนส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้ให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว หลังจากนั้นนำขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อนในการกวน ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที กวนไปสักพัก ตัวแป้งจะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน พยายามกวนอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งไหม้นะคะ เมื่อแป้งสุกจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีใสๆแบบนี้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะได้ตัวแป้งที่สีใสเสมอกัน เมื่อตัวแป้งเป็นสีใสเสมอกันแล้ว ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายดี เมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ และนำตัวแป้งขึ้นมาพัก ให้ตัวขนมเย็นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำตัวแป้งใบเตยกันค่ะ ใส่แป้งมันที่เตรียมไว้ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตยที่เตรียมไว้ค่ะ คนส่วนผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว นำไปตั้งไฟอ่อนได้เลยค่ะ คนอยู่เสมอนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งติดกระทะแล้วก็ไหม้ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ กวนไปสักพักตัวแป้งจะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ พยายามกวนให้ทั่วแป้งจะได้ไม่ไหม้นะคะ เมื่อแป้งเริ่มสุกนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีใสๆแบบนี้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนตัวแป้งใสเสมอกัน เมื่อตัวแป้งใสเสมอกันแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ หลังจากน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ นำขนมใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ ให้ตัวขนมเย็น ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มทำตัวน้ำกะทิกันเลยค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปในกระทะได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบเตยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำไปตั้งไฟอ่อนๆค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ ใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมของน้ำกะทินะคะ เมื่อตัวกะทิเริ่มเดือดขอบกระทะนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราตักน้ำกะทิใส่ถ้วยได้เลยค่ะ เตรียมช้อนแช่น้ำเปล่าไว้สองคันนะคะ เพื่อเวลาตักขนม ตัวขนมจะได้ไม่ต้องติดช้อนค่ะ จากนั้นก็ตักขนมใส่น้ำกะทิได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ จะนำมาใส่น้ำแข็งหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมอินทนิลประยุกต์ของเรา